สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับวันนี้ลุงทัศน์มาพบพี่น้องของเราในงวดวันที่1พฤศจิกาครับวันนี้ครับผมจะมานำเสนอเป็นเลข ชุดสรุปทั้งช่องครับ <coughs> ตัวเลข ทั้งหมดทั้งมวลนะครับพี่น้องครับที่ลุงทัศน์ได้ลงในคลิป ช่องของลุงทัศน์นะครับวันนี้จะมารวม วิธีรวมของผมนะครับหมายความว่า ตัวเลขที่ได้ลงจาก0ถึง9เมื่อมารวมกันแล้วตัวไหนได้เยอะที่สุด ผมก็จะ มาลงในชุดนี้ครับ มาพี่น้องครับผมพาฟังคำเตือนเลยดีกว่าแล้วเรามารับชมพร้อมกันพี่น้องครับ สำหรับ ตัวเลขที่จะได้มาจะถูกตาถูกใจพี่น้องไหมและเย็นนี้เราจะรู้คำตอบว่ามันจะมาสักกี่ตัวโอเคนะครับฟังคำเตือนก่อนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ลุงทัศน์กำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับ มาครับฝากและเตือนและทีนี้ก็จะมาดูตัวเลขกัน เพราะตัวเลขต่อไปนี้มันจะเป็นตัวเลขแล้วนะครับเพราะผมรวมสรุปไปแล้ว ก็จะมาเริ่มที่หลักร้อยกันพี่น้องครับ หลักร้อยของเรา เป็นตัวไหนครับมาดูกัน หลักร้อยที่ได้ จะมีในใจพี่น้องไหมเอ่ยมาดูครับตัวแรกเลยนะคือ1ครับ ตัวที่2คือ2ครับ ตัวที่3คือ8มีอยู่3ตัวพี่น้องครับสำหรับหลักร้อยงวดนี้ แล้วก็จับมาหลัก10ครับ หลัก10มี0 3 5 6 8เยอะไหมครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังครับ ไม่เยอะครับ ต่อไปครับจะเป็นหลักหน่วยพี่น้องครับ หลักหน่วย ตัวนี้ครับ ตัวเดียวเลย อันนี้คือตามสูตรหลักหน่วยจะได้ตัวเดียวเลยพี่น้องครับ ที่คะแนนเมื่อรวมกันหมดแล้วในหลักหน่วยจะทิ้งห่างเลยคือเลข2ตัวเดียวครับ ส่วนตัวที่รองและแต่มันทิ้งห่างนะครับ เผื่อใครอยากจะเอาไปใช้แต่ผมจะไม่ใช้ผมจะเขียนให้พี่น้องดู คือมันเป็น คะแนนมันรองจาก2ว่างั้นเถอะคือพี่น้องครับแต่ผมจะไม่ใช้แต่ผมเขียนให้พี่น้องเฉยๆคือ6คือ7คือ8คือ3ตัวนี้ แต่2นี้นำเด่นนำโดเลยครับ <coughs> ขออภัยพี่น้องครับ <coughs> เนี่ยทั้งหมดก็จะได้อยู่ประมาณนี้ตามที่จริงผมจะให้รูดที่2หลักหน่วยนะถ้าตามสูตรมันพี่น้องครับ ผมจะให้รูดที่2ในหลักหน่วยแต่เมื่อรูดมันจะ10ตัว แต่ในนี้มันจะแค่5ตัวครับใครอยากจะรูดก็ได้ หรือถ้าใครไม่มีใน5ตัวก็เอาส่วน5ตัวที่เหลือก็คือ1 4 7 9 1 4 7 9 0 1 1 2 4 7 9ตัวที่เหลือนะครับ มาชนกับ2ได้เลยมาครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาผมจะ จับคู่ชุด2ตัวนี้ก่อนครับตัวที่จะได้นะครับ ก็จะมี02ตัวแรกนะ02 32 52 62 82จะได้อยู่5ตัวนี้เท่านั้นพี่น้องครับ ถ้าใครอยากจะกันนะ ถ้าใครอยากจะกันตัวที่น่าสนใจ แต่ผมจะไม่ใช้ผมจะเขียนให้พี่น้องผมจะใช้ในตัวนี้ ก็คือ87 87ต่อไปจะเป็นชุด3ตัวที่ผมจะจับชนให้พี่น้องครับ วันนี้ผมจะเลือกมาแค่2ตัวนะ3ตัวในนี้ผมจะเลือกแค่2ตัว ผมบอกคะแนนมันก่อนครับ ตัวที่คะแนนเยอะที่สุดคือ1ตัวที่เท่ากันกับ1คือ8แต่2นี้เป็นตัวรองลงมา มาครับเพราะฉะนั้นผมจะจับคู่ชุดแบบนี้ครับก็จะเป็น1 0 2 1 3 2 1 5 2 1 6 2 1 8 2อีกตัวที่ผมจะจับให้พี่น้องก็คือตัวนี้ครับ2 0 2 2 3 2 2 5 2 2 6 2 2 8 2มาถ้าตัวเด่นครับ เด่นที่สุด ถ้าเด่นจะเป็น4ชุดนี้ครับอันนี้คือเด่นที่สุดนะครับใน3ตัว หรือถ้าใครชอบ8ก็ใส่ได้นะครับ1กับ8เป็นตัวเด่นนะ แต่ผมจะลองเลือกตัวรองลงมาตัวหนึ่งก็คือ2ตัวนี้ ตัววิ่งพี่น้องครับผมลืมตัววิ่ง อ่ะวิ่ง วิ่งที่2กับ8ครับที่ผมจะให้วิ่ง2กับ8เป็นตัววิ่งพี่น้องครับ แล้วทีนี้ จากทั้งหมด5ตัวนะครับถ้าใครจะ เอามาชน6กับ7ก็ไม่ผิดกติกาแต่ผม ชอบที่จะใช้5ตัวนี้ผมเลยเขียน5ตัวนี้ให้พี่น้อง เพราะมันจะเยอะไป ผมจะเน้นที่ ถ้าตัวเน้นที่สุดมันก็คงจะเป็น6 2 8 2 3 2 0 2อ๋อมันก็เหลือตัวเดียวแค่52นะ52ก็ทิ้งไม่ได้พี่น้องครับอ่ะ5ตัวก็ไม่ถือว่าเยอะครับอ่ะ ขอให้มันถูกเถอะแต่มันจะถูกหรือเปล่านี่แหละปัญหามัน ถ้ามันถูก โอเคครับทีนี้ขยับมาดูเลขล่างมั่ง งวดนี้ผมลงข้อมูลเลขล่างน้อยมากพี่น้องครับผมไปดูอ้าว ผมลืมลงข้อมูลเลขล่างเลยเนี่ยผมนึกว่าผมลงไปเยอะ พอมาจับชนชุดสรุปมีล่างไม่กี่ชุดเองพี่น้องครับ ล่าง อ่ะไปตัววิ่งก่อน ล่างตัววิ่ง วิ่งที่ 5รอง1มาครับส่วนคู่ชุดนะ คู่ชุดที่ผมจะจับชนให้พี่น้อง มี12 15 16 42 45 46 52 55 56 1 4 5 7 72 75 76 82 85 86มีแค่นี้ครับ ถ้า5เรามา มันก็จะมีตัวเด่น ที่515กับ55 46นี้มาจากแต้ม0กับ82นี้ที่มันชนแต้ม0ก็จะได้กี่ตัว2 4 7 10 15ตัวพี่น้องครับ15ตัวจะเด่นอยู่แค่นี้ครับ จะเด่นอยู่แค่นี้ เด่นออกมา4หางคือ1 5 5 5 4 6 8 2 4 6กับ8 2ที่ไม่มีตัวเด่นคือ5นี้ก็คือมันไปชนแต้มครับ ก็ประมาณนี้ครับ มาสรุปอีกครั้งหนึ่งครับสรุปจับใจความได้สำหรับเลข งวดนี้ไปที่ตัววิ่งที่2และ8ครับ ส่วนหลักร้อยมี1 2 8คะแนนนำคือ1กับ8ส่วนหลัก10คือ0 3 5 6 8คะแนนเยอะสุดคือ6และ8 <coughs> หลักหน่วยเหลือ2ตัวเดียวครับ ที่คะแนนนำเยอะ แต่มันจะมาหรือเปล่านี้อันนี้ เย็นนี้เรามาลุ้นกันพี่น้องครับ หลักร้อยได้3ตัวหลัก10ได้5ตัวหลักหน่วยได้ตัวเดียวอันนี้เป็นตัว คะแนนนำรองแต่มันทิ้งห่าง อันดับหนึ่งทิ้งห่างพวกนี้เยอะ อ่ะอันนี้ผมเอามาให้พี่น้องดูเผื่อจะไปถูกใจพี่น้องว่าฉันมีตัวนี้ก็จะนำไปใช้ได้ จับคู่ชุดจับใจความได้ผมเอาหลัก10 5ตัวมาชนหน่วยบนตัวเดียวก็จะได้อยู่ใน5ชุด5ชุดนี้ ถ้าใช้ตามล็อกของมันก็จะเป็นที่62กับ82จะเป็นเด่นที่สุดนอกนั้นจะ เป็นตัวรองลงมา แล้วหลักร้อยผมจับ1กับ2มาเป็นหลักร้อย ผมไม่ใช้8เพราะผมว่าคิดว่า8มันน่าจะมาอยู่ที่หลัก10หรือหลักหน่วยประมาณแบบนี้ ผมดูมันไม่มีไม่น่าจะมี8ในหลักร้อยก็เลยใช้1กับ2โดยเฉพาะ1พี่น้องครับโดยเฉพาะ1มาเมื่อจับคู่ชุด3ตัวบนได้อยู่ในนี้เด่นที่สุดอยู่ในกรอบ ส่วนล่างครับผมให้วิ่งที่5รอง1ถ้า5มามันจะมี15กับ55เป็นตัวเด่นที่สุด ส่วน4 6กับ82นี้มันมาจากแต้ม0ผมเลยเลือก4หางนี้มาส่งให้พี่น้องลุ้น จะเป็นยังไงเย็นนี้มีคำตอบครับถ้ามันผิดพลาดประการใดนะครับต้องขออภัยล่วงหน้าอันนี้ สูตรมันได้แบบนี้ตัวเลขมันได้แบบนี้ ผมจับชนกันหมด เอามารวมกันหลักสิบทั้งหมดที่ได้ลงรวมแล้ว เมื่อเป็นนับเป็นตัว1 2 8คะแนนเยอะสุดโดยเฉพาะ1กับ8หลัก10ก็คือ6กับ8ได้เยอะหลักหน่วย2ตัวเดียวจับคู่ชุดจะได้แบบนี้โอเคไหมครับ มาครับสำหรับวันนี้ลองแคปหน่อยครับพี่น้องมาแคปส่วนบนก่อน ใครอยากจะแคปไว้ลุ้น3 2 1แคปครับมาขยับมาแคปล่างมั่ง เตรียมพี่น้องครับ3 2 1แคป เห็นไหมเอ่ยไม่ครบ ไม่เป็นไรเห็นแล้วแหละเมื่อกี้ เห็นแล้วทีนี้3 2 1แคปโอเคพี่น้องครับมาครับ สุดท้ายและท้ายสุดแล้วครับผมลุงทัศน์พี่น้องครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ลุงทัศน์ด้วยดีตลอดมาครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาตั้งแต่ เลขออกแล้วจนถึงตัวชุดสรุป ซึ่งเราไม่รู้ว่าตัวเลขต่อไปนี้มันจะมีไหมมันจะใกล้เคียงไหม การตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่พี่น้องนะครับ ผมมีหน้าที่หาข้อมูลมาให้พี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าชอบค่อยใช้โอเคไหมครับ มาครับก่อนจะจากกันผมลุงธัชขอให้พี่น้องที่รับชมทางช่องลุงธัชอยู่จงโชคดีทุกคนครับโชคดีโชคดีขอให้ถูก2ตัวตรงๆ3ตัวตรงๆงวดนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอแค่นี้สวัสดีครับ